เกม Splinterlands นะครับ เป็น NFT เกม Play to Earn สะสมการ์ด เมื่อวานเราก็เล่น เมื่อวานเราเล่นไป แล้วก็ได้มา 600 กว่า Dark Energy Crystal แต่เมื่อกี้เติมไป <laughs> อีก 2,500 ไปซื้อมาเพื่อที่จะมาเปิดการ์ดเกมการ์ดซื้อเพิ่มตรงนี้ในร้านค้ามาที่ดิสจะเสี่ยงนะฮะว่า 3,000 Dark Energy เนี่ย คือตกประมาณตอนนี้มันประมาณ 550 บาท จะได้ 5 การ์ด การันตี 1 ใบนะฮะ ดูว่าจะได้เท่าไหร่ เมื่อวานนี้เราสุ่มมาแต่ว่าเกิดจากการทำ quest เมื่อวานนี้ได้ 3 ใบนะ ขอดูก่อน เมื่อวานได้ 3 ใบนี้ เราก็จะดูได้ว่ามันละมูลค่าตลาดตอนนี้เท่าไหร่ อย่างการ์ดใบนี้ ตอนนั้นไม่ได้ขึ้นว่า rare นะ แต่ว่าดูแล้วมันก็ไม่ rare เท่าไหร่ มันแต่ 0.5 ดอลลาร์นะ แล้วก็ใบนี้ 0.22 เมื่อวานได้ 3 ใบนี้มา ใบนี้ 0.7 เมื่อวานนี้ 0.8 อ้าว วันนี้ลดลง ทีนี้เราลงทุนไปประมาณ 500 บาทนี่ ตอนนี้ประมาณ 10 เหรียญ เกือบ 10 14 15 เหรียญใช่ไหม ถ้าสุ่มมันต้องได้เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวลองดู มันจะได้หรือเปล่า มันก็มีสิทธิ์อยู่นะ ถ้าการ์ดมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะ แต่ทีนี้ตัวสุ่มเนี่ย <coughs> ลูกเต๋าเนี่ยมันมีเหลือแค่ 39,000 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสุ่มหมดนี่ปุ๊บ ของก็จะขาด มันก็จะคนมาเล่นใหม่ก็จะหาการ์ดในตลาดเท่านั้น นั้นเราก็มีสิทธิ์ว่าเดี๋ยวเอาไปขายที่หลังถ้าคนเล่นเยอะเนาะ หรือว่าได้การ์ดระดับตำนานหรือ rare อะ ลองดูเลยแล้วกันจะได้หรือเปล่า ปึ้ง จ่ายไป 3,000 ดูสิ สุ่ม <laughs> เกมนี้ก็จะวิ่งวนๆนิดนึง 5 ใบ สมมุติว่าถ้ามันเกินสัก 15 เหรียญก็น่าจะโอเค อ๋อ นี่ไง สมมติว่าเราเติมตัวนี้ไปได้ คือเรามีโอกาส นี่ไง นี่ไง อ้าว เรามีโอกาสเปิดนี่ 2 เท่าไง แล้วมันใช้ยังไงทีนี้ อ๋อ สมมุติเราใส่ไปก่อน ปึ้ง แล้วเรามาใส่ไอ้ที่โอกาสเปิดเกิน 2 เท่า อ้าว เปิดไปแล้ว ยังไง คือเราต้องซื้อให้ครบ 5 ป่ะ เมื่อกี้นี้ อ้าว เราเปิดไปละ อ๋อ เราใช้พอชั่นตรงนี้ได้ เอ๊ะ เรายังไม่เปิดตอนนี้ได้ไหม หรือยังไง หรือซื้อไปอะไร 2 ใบ ใส่เข้าไปอย่างนี้ไหม ทำไงอะไรเนี่ย อ๋อ พอเราเปิดปุ๊บมันใช้โดยอัตโนมัติไหม มันใช้อัตโนมัติไหมลองดูแล้วกัน อันนี้มันเป็นยาที่เพิ่ม โอกาสที่จะเปิด การ์ดตำนาน 2 เท่า อันนี้มันสำหรับเปิดแล้ว ได้ทองเพิ่ม ทีนี้เราอยากจะใช้ตรงนี้ทำไงเนี่ย Open ไม่ได้อะลองดูแล้วกัน มันดึงมาใช้เองไหม <laughs> ทำไม่ได้อะลองเปิดดูปึ้ง เอ้า มันไม่ได้อะแล้วทำยังไงอะ เอ๊ะเราใช้ไม่เป็นฮะ อ่ะไม่เป็นไรเปิดเลย ต้องดูกรอบทองนะ การันตี rare 1อันนี้ไงคือ rare ได้ละ โอ้ย ขอเปิดการ์ด 20,000 ไม่ได้เหรอ ปึ้ง นี่แหละ อันนี้กรอบทองนะครับ ปึ้ง เอ้า จบ Click here to view blockchain data recharge result ไม่เข้าใจอ่ะนะ แต่กดไปก่อน แล้วกลับไปได้ไหม ไปดูที่การ์ดเรา อันนี้ที่เราสุ่มจากลูกเต๋า 5 อันเมื่อกี้เดี๋ยวมาดูราคา ใบนี้แดง 1.84 นะ แล้วก็ใบนี้ 3.14 1.84 3.14 ก็ประมาณ 5 เหรียญละ 5 เหรียญ อันนี้เรามีอยู่แล้ว 5 เหรียญ 17 โอ้โห 5 เหรียญ อันนี้ 0.2 อ๋อ 2 ใบแรกเป็นแรปะ 0.3 สรุปว่าขาดทุนยับเลยนะเนี่ย คือเราจะต้องได้ 10 กว่าเหรียญใช่ไหม เราได้ประมาณไม่เกิน 6 เหรียญนะ ไม่คุ้มนะ อันนี้สำหรับคนไม่มีดวงเปิดแบบนี้ อ่ะ ก็ลองเปิดให้ดูละ แต่จริงๆมันต้องไปเพิ่ม Legendary ตาม Potion ที่เราซื้อในตลาด แต่มันใช้ไม่เป็นนะสิ ไอ้ตัวตรงเนี้ย มันใช้ยังไง เพิ่ม drop rate ตรงเนี้ย มันชาร์จเข้าไปที่ไหน เนาะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปศึกษาดู โอเค